เป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดในวันนี้ ขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการพอสังเขปดังนี้ ประเพณีกินข้าวใหม่ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง เป็นพิธีการที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษผีบ้านผีเรือน ก่อนที่เจ้าบ้านจะกินข้าว ที่จะทำได้ในปีนั้น ต้องทำพิธีกินข้าวใหม่โดยเซ่นไหว้บรรพบุรุษเทวดาผีบ้านผีเรือน ซึ่งเป็นประเพณีของชนเผ่า ในการกินข้าวใหม่นั้นจะมีอาหารหลักคือ 1. ข้าวใหม่ 2. ต้มพันปี 3. ต้มหมูใส่ผัก 3. ต้มสมุนไพร ต้มไก่ใส่สมุนไพร 4. น้ำข้าวจากข้าวใหม่ 5. น้ำพริกม้ง โดยแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีกินข้าวใหม่ จะดูกระดูกไก่ ที่ทางเจ้าภาพได้เตรียมไว้เพื่อเป็นการทำนายในการประกอบกิจกรรมทางการเกษตรในปีต่อไป องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา เล็งเห็นความสำคัญของประเพณีดังกล่าว จึงได้จัด โครงการฝึกอบรมให้ความรู้ประเพณีกินข้าวใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีกิจกรรมต่างๆดังนี้ 1. นิทรรศการให้ความรู้กับประเพณีกินข้าวใหม่ 2. สาธิตการทำข้าวใหม่ 3. สาธิตการต้มไก่สมุนไพร 4. สาธิตการต้มพันปี 5. สาธิตการต้มการตำน้ำพริกม้ง 6. บรรยายให้ความรู้ของประเพณีกินข้าวใหม่ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและประชาชนที่เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ประเพณีกินข้าวใหม่ ร่วมกันรับประทานอาหาร ข้าวใหม่เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรม อันดีงามของชนเผ่า
คณะผู้บริหารทุกท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านพี่น้องประชาชนชาวตำบล รวมไทยพัฒนาทุกท่านครับ วันนี้นายอำเภอพบพระครับรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ท่านนายกได้จัดทำโครงการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีกินข้าวใหม่ ประจำปี 2567 ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่ ชาวพี่น้องชาวม้งถือปฏิบัติกันมาแต่ช้านานครับ ผมได้มีโอกาสไปที่ตำบลกีราชครับไปพบไปเห็นวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ปลูก ข้าวนะครับ เกี่ยวข้าว กระทั่งไปเอาข้าวไปตำนะครับ แล้วก็มาเป็นน้ำข้าว จนกระทั่งมาเป็นพิธีที่เขาเรียกว่ากินข้าวใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่ช้านานนะครับ แล้วก็ พี่น้องชาวม้งของเราก็ยังถือปฏิบัติ แล้วก็ทำให้เป็นประเพณี แล้วก็มีส่วนราชการของเราก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลคอยสนับสนุนนะครับ ให้กิจกรรมนี้ยังคงอยู่คู่พี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชนส่วนมากที่เขาไม่รู้จักประเพณีของชาวม้งเนี่ย เวลาเราเอากิจกรรมนี้ไปนำเสนอ มีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ เขาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ข้าวใหม่เป็นยังไง อร่อยไหม น้ำข้าวเป็นยังไง อร่อยไหม ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่มาในวันนี้ทุกท่าน ถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีมากนะครับ ที่ท่านได้มาทานข้าวใหม่ในวันนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไปเห็นตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกนะครับ ไม่ได้ปลูกพื้นที่ราบนะครับ ปลูกบนดอยนะครับ โดยใช้ไม้เนี่ยไปจิ้มแล้วก็เอาข้าวไปหว่านนะครับ ทีละต้น ทีละกอ ทีละกอนะครับ ซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบาก
Xian zhi rong zhong, mong ai mong ta ya lu sinh na chi, bê lo thia po có lu tiết kỳ ra tiếng kia lùa nhà rong sẽ đỡ lu xia lu plơ, hư giờ xi lo sẽ đỡ tàu rong lu xia, bê lo bó bó hai cứ tia lo dễ khơ, bê bờ mong na trong cái nhà rong chia.